วันนี้ทางร้านเรามารีวิวแนะนำสินค้านะครับ เป็นรางตัดกระเบื้องของยี่ห้อ STR มี สอง ไซส์นะครับ ทางซ้ายก็คือขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ตัด หกสิบคูณหกสิบ ทางขวาก็คือขนาด สามสิบสอง นิ้ว ตัด แปดสิบคูณแปดสิบ นะครับผม วันนี้ทางร้านเรามานำเสนอในราคาไม่แพงนะครับ กับงานคุณภาพโครงสร้างแข็งแรง เดี๋ยวมาดูที่ตัวสินค้ากันเลยครับ ตัวนี้นะครับผม ระบบของเขาจะเป็นลูกปืนนะครับ เลื่อนนี้ลื่นเลยนะครับ ลองดูไม่มีสะดุดนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีบ่ารับแถมให้นะครับ อยู่ในชุดเลย สามารถรองรับกระเบื้องแผ่นใหญ่ได้ ด้านบนก็จะมีหน่วยวัดให้นะครับ แล้วก็มีฉาบ รางตัดตัวนี้ก็จะมีเลเซอร์นะครับ ใช้งานในที่ร่มก็จะเห็นแสงวิ่งเป็นเส้นตรง ในการตัดให้แม่นยำนะครับผมตัวนี้ ทั้ง สามสิบสอง นิ้วกับ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ก็คือสเปคเครื่องตัวเดียวกันเลยนะครับ ส่วนราคาสินค้าอยู่ใต้โพสต์นะครับ มีลงให้ไว้เรียบร้อยแล้ว รวมจัดส่งให้เรียบร้อยเลย ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวการใช้งานกันเลยครับ เริ่มจากอันแรกก่อนนะครับ ตัดกระเบื้อง แปดสิบคูณแปดสิบ หรือว่า สามสิบสอง นิ้วนะครับ ตัดง่ายเลยนะครับ ตัวนี้ใบมีดคมเลย มาต่อกันตัวที่สองนะครับ ตัดกระเบื้อง ยี่สิบสี่ นิ้ว หรือเรียกได้ว่า หกสิบคูณหกสิบ นะครับ ตัดง่ายมากเลยนะครับตัวนี้ แล้วทางร้านเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ห้าสิบ ท่านแรกที่คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามา ทางร้านเราจะแถมมีดกรีดกระเบื้องและตัดกระจกของยี่ห้อ Enso นะครับ ตัวงานดีไปให้อันหนึ่ง ตัวนี้มูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แข็งแรงทนทานตัดได้จริงเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวตัวมีดนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานมีดตัดกระเบื้องตัดกระจกที่แถมให้นะครับ อันนี้ก็สามารถเอาไปตัดกระจกได้นะครับผมกรีดแล้วก็ตัดเลย ง่ายมากเลยนะครับ นี่นะครับ ชุดสุดคุ้มนะครับ ซื้อรางตัดแถมมีดตัดกระเบื้องกรีดกระจกมูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทไปให้ฟรีๆเลยนะครับ สนใจสั่งซื้อเลยนะครับ โปรโมชั่นดีๆ นานๆมาทีนะครับ ส่งฟรีเก็บปลายทางครับผม